โอเค ตอนนี้อยู่ที่สถานี Victoria Station นะครับกำลังจะมาดูละครเวทีครับ คนอังกฤษนะฮะเขาก็จะมาดูละครเวทีกันในช่วงแบบวันหยุดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยถือโอกาสนี้ครับ มาใช้ one day ของตัวเองที่นี่นะครับ โดยเรื่องที่จะดูเนี่ย คิดว่าเรื่องอะไรกันเลย ตอนนี้ที่เมืองไทยเขากำลังฮิต Phantom of the Opera อยู่แต่ว่าไม่ครับ ไม่ได้จะมาดู Phantom of the Opera ใบ้ให้ครับว่ามีสองสี สีชมพูกับสีเขียว นึกออกไหมนึกออกไหม นี่เลยโรงละครถึงแล้วนะครับโรงละครชื่อว่า Apollo Victoria ครับ ก็จองตั๋วมาจากที่กรุงเทพนะ มาดูกัน ใช่แล้วครับ วันนี้จะมาดู The Wicked นะครับ มาดูกันว่าละครเวทีกับภาพยนตร์เนี่ย จะแตกต่างกันยังไง ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอาจจะเคยดูภาพยนตร์มาแล้วครับ เป็น Wicked แต่ว่าวันนี้จะมาดู Wicked ที่เป็นละครเวทีที่เขาบอกว่าดีอีกเรื่องหนึ่งนะ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า คิดว่าข้างในอาจจะถ่ายอะไรมาให้ชมมากไม่ได้นะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะพยายามหาเก็บบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ มาให้ชมกันนะครับ
The Wicked นะครับคือเรื่องราวก่อนหน้าของ The Wizard of Oz ครับที่เล่าอีกมุมของแม่มดอัลฟาบาผู้ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นแม่มดตัวร้าย แต่แท้ที่จริงแล้วครับกลับเปี่ยมไปด้วยหัวใจและอุดมการณ์ละครเรื่องนี้นะครับทั้งซึ้งตลกและทรงพลัง พร้อมบทเพลงดังนะครับอย่าง Defying Gravity ที่ตราตรึงใจคนดูทั่วโลกมาแล้ว
จบไปแล้วนะครับสำหรับ The Wicked สนุกมากเพลงเพราะนะครับ แล้วก็เหมือนไปผิดที่นั่ง <laughs> ไปนั่งผิดที่ครับ คือจองไว้จริง ๆ เหมือนจองอ่ะข้างล่าง แต่ว่าเหมือนไปนั่งผิดไปนั่งข้างบน แต่ก็พยายามถามเขาแล้วนะ แต่เหมือนอาจจะเข้าใจไม่ตรงกัน ก็เลยทำให้ไปนั่งผิด สุดท้ายก็ต้องมาเปลี่ยนที่นั่งใหม่ไปนั่งจากข้างบนลงมานั่งข้างล่าง ซึ่งก็ดีครับอยู่ใกล้ขึ้น ใกล้ชิดมากๆเลย ดีมากเลยนะครับ ใครมาลอนดอนแนะนำนะ ก็อย่าลืมมาดู musical นะครับ เรายังเหลือเวลากันอีกนิดนึงสำหรับวันนี้นะครับ1วันที่ลอนดอน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปไหนต่อนะ